สุดยอดเลยนะเพียวเนี่ยอย่างนี้ต้องเพียวอยู่แล้ว โอ้สุดยอด เพียว อย่างนี้ต้อง
สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเพียวเพียวรายการเกษตรยุคใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของผลผลิตนะครับแน่นอนว่าวันนี้ถ้าคุณได้เปิดมาชมรายการของเราแล้วเนี่ยก็จะได้รับสาระดีๆแบบนี้ครบถ้วนเลยครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำการเกษตรก็เชื่อว่าเกษตรกรทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหมล่ะครับปลูกอะไรก็แล้วแต่อยากให้มันเจริญงอกงามอยากให้มีผลผลิตออกไปขายกันได้เงินได้ราคากลับมาแบบนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าการทำเกษตรในยุคนี้ครับจะต้องลดต้นทุนการผลิตประหยัดค่าใช้จ่ายผลผลิตเพิ่มมากขึ้นและก็สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นวันนี้แหละครับเราจะมาท้าพิสูจน์กันกับเกษตรกรที่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเมืองแห่งผลไม้แห่งนี้ครับเขาก็ได้ยินมานะปากต่อปากแล้วก็ลองโทรเข้ามาสั่งเพียวมาลองใช้ใช้ไปใช้มาอุ้ยไม่เปลี่ยนใจเลยใช้ยาวๆกันไป สามสี่ ปีแบบนี้ก็เพราะว่าใช้ได้ดีและก็เห็นผลแล้วครับวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันจะมาพูดคุยกันว่าใช้เพียวแล้วมันเห็นผลดีแค่ไหนกับเกษตรกรอีกหนึ่งคนนะที่ประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนนอกจากทุเรียนก็มีกล้วยด้วยนะครับแล้วก็ยังมีผลไม้อีกเยอะเลยที่ส่งไปขายต่างประเทศแต่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ที่ไหนและเขากำลังทำอะไรอยู่แล้ววันนี้จะมีทุเรียนกลับบ้านให้บาสแล้วก็ทีมงานได้ไปกินไหมเอ่ยเนี่ยไปหากันดีกว่าครับทุเรียน ไปหาทุเรียนดีกว่าไป
เพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียว
เชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากจะหาทุเรียนอร่อยๆนะครับหรือว่าจะเป็นกล้วยหรือแม้แต่มังคุดเองมาถูกที่แล้วครับเพราะว่าเราอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับแล้วก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มที่แม่ปลูกมาทุกอย่างแล้ว <laughs> เห็นมาหมดแล้วครับว่าปัญหามันคืออะไรและใช้เพียวแป๊บเดียวเห็นผลเลยครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับต้องขอต้อนรับนะครับพี่หมูครับหรือพี่ไสวสุขเร่ครับสวัสดีครับ
นี่คุณของก็ดีจริงๆนะจ๊ะจะบอกให้
ต้องถามก่อนว่าก่อนหน้านี้อย่างทุเรียนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรอ่ะก่อนที่จะใช้เพียวอะพี่
มันโทรมไง
อืม
มันไม่ค่อยงาม
ทุเรียนปลูกมากี่ปีแล้วครับ
มันมีหลายปีนะห้าปีหกปีสิบกว่าปีก็มียี่สิบปีอย่างนี้ยี่สิบปีก็มีมันตายไปครึ่งมัน้แตกออกมาใหม่นี่ก็มี
อืม โอ อ๋อนี่ไง <laughs> นี่ไงตาย
ครับเออเนี่ยต้นเนี่ยนะประมาณยี่สิบสามสิบปีเนี่ย
เออ อ๋อ
แล้วทีนี้มายอดมันตอนยอดมันให้มันแตกแขนงใหม่
อ๋อก็คือปลูกมาหลายปี
ครับ หลายปี
คือปลูกปนๆกันนั่นแหละ
ครับ
ตรงไหนว่างก็หาที่ปลูกกันไป
ครับครับ
ยิ่งมันปลูกนานขึ้นทุเรียนเวลามันไม่ได้ เอ่อดูแล
ครับ
มันก็โทรม
โทรมขึ้น
มันก็ตายเนอะ
ครับ
ปัญหาหลักๆเลยใช่ไหมฮะ
ทุเรียนทุเรียนแก่มันจะเหมือนคนแก่เนี่ย
อืม
จะกินอะไรไม่ค่อยได้ไงกินปุ๋ยกินอะไรไม่ค่อยได้
อืมอืมอืม ไม่มีอะไม่ไม่มีการดูแลเขาอ่าและอย่างการให้น้ำหรือการอะไรอย่างเงี้ย
เออกินอาหารเออ ครับ
ทุเรียนเขาชอบน้ำเยอะไหมฮะ
ก็เยอะนะ
อืม
ช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะให้ประมาณสามวันสามวันครั้งตอนเป็นลูกนะ
ครับ
อ่าตอนเป็นลูกแล้วถ้าเป็นลูกแล้วประมาณสักขนาดเท่าแก้วเนี่ย
อืม
จะต้องขาดขาดน้ำไม่ได้
อืมแต่ว่าชอบน้ำเยอะ
ต้องให้น้ำไปอ่า
แล้วพื้นที่ตรงนี้น้ำน้ำเยอะน้ำน้อยอะพี่
น้ำดีน้ำไม่แห้ง
น้ำไม่แห้งเท่ากับว่าอากาศก็ได้
ครับ ได้
ดินก็ได้
ได้
แล้วก็มีน้ำด้วย
น้ำด้วยพร้อม
มันก็เลยมันก็เลยพร้อมในการปลูกทุเรียน
ครับ
แต่ปัญหาหลักๆก็คือว่ายิ่งต้นแก่มันก็ยิ่งโทรมถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้มีพวกแมลงมีอะไรไหมครับ
มีพวกไก่ฟ้ากับ
ไก่ฟ้าคืออะไรตัวไก่เลยนะ
มันมันมันเหมือนไก่ฟ้าน่ะมันจะไปออกตัวขาวๆกับเพี้ยจักจั่น
อื
เนี่ยหลักๆเนี่ยที่ใบนะสำหรับใบอ่ะ
ม คือมันจะมาลงตรงใบ
เออมันจะเนี่ยเนี่ยใบเนี่ยพอถ้ามันกินเนี่ยใบมันจะหงิกอย่างเงี้ยถ้ามันมาเกาะเราพ่นยาไม่ทัน
อื
พอหงิกแล้วจะร่วง
ม อืม ก็เท่ากับว่ามันก็ต้นไม่เติบโต
มันคล้ายๆมันดูดน้ำเลี้ยงเออ
อืมแล้วมันแต่ก่อนมันมีเยอะไหมพี่
ก่อนก็มีเนี่ยพอรัดเริ่มมาเริ่มมีเนี่ยเริ่มระบาดเลยพอรัดทุเรียนรัดก็เริ่มมาแหละ
อืมมีปัญหาเยอะ
อืม อืม
หลักๆก็น่าจะเป็น
ทุกทุกสวนน่ะ
พวกแมลงอะเนอะ
อืม
พอบางทีมันมาเกาะปุ๊บมาดูดน้ำเลี้ยงต้นก็ตาย
อืม บางทีต้นใหญ่ๆบางทีเรามองไม่เห็นเนี่ยพอรัดปีมาไปอ่อนว่าจะพ่นยาไม่พ่นยามันกินก่อนแล้ว
ก็ไม่ทันอีก
ไม่ทัน
อ่ะแล้วเวลาเวลามันกำลังจะติดช่อติดผลอย่างเงี้ยพี่มันร่วงมันหลุดง่ายไหมฮะสมัยก่อนอ่ะก่อนใช้เพียวอ่ะ
<laughs> ก็ร่วง
อืมแล้วมันดีไม่ดีให้มันร่วงเยอะอะ
ก็ไม่ดี <laughs> ก็เลยเออมาใช้เพียวมันก็ติดดีไง
ใช่ไหม อ๋อ
ใช้พ่นไอ้นี่ไงเพียวเวิร์กเดี๋ยวลูกมันจะนี่ดี
อืมเร่งการเติบโต
อืม เออ
แสดงว่าหลักๆเลย
มันจะลดไอ้ลูกมันจะไม่ค่อยร่วง
อืมหลักๆที่เกษตรกรกลัวสำหรับการทำผลไม้มีสองอย่างก็คือหนึ่งแมลง
อืม อืม อืม
หรือว่าโรคต่างๆที่มาเจอพืชใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการเติบโตเวลาเอาติดดอกออกผลแล้วเนี่ยมันหลุดร่วงง่าย
อืม
ใช้เพียวแล้วชอบทันที ทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียวนะที่เพียวตั้งใจ คืออยากให้เราได้ใช้ของ ดี ต้นทุนลดลงเพราะถูก ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะดี เห็นผลชัดเจนเลยพี่กำไรทั้งปีอย่างนี้ต้อง
แล้วรู้จักเพียวได้ยังไงอะครับ
ก็ดูทีวี
พี่
ดูทีวีนี่เป็นแฟนคลับมาสามสามปีกว่าๆแล้วเนอะ
<laughs> เออดูทุกวัน <laughs> บางทีทำงานเลิกมาก็ดูเพียวจะลดโปรโมชั่น
เหรอ ดู ดูมาเรื่อยๆ
<laughs> ช่วงไหนช่วงไหน
อ๋อโอ้โหนี่เขาเรียกว่าคนซื้อเป็น <laughs> ก็คือช่วงไหนลดปุ๊บสั่งเลยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วก็พี่หมูว่าเพียวเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเยอะ
เออ เออ อืม อืม
ต้องติดตามดีๆนะ
อืม
บางทีนี่ลดโอ้โหลดราคาเยอะมากนะเป็นโปรโมชั่นเว็บช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงโควิดแบบนี้ด้วย
อืม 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 อืม
อ่ะก็เลยดูแล้วก็เลยสั่งเข้ามา
สั่ง
ทุกวันนี้ใช้สูตรไหนยังไงบ้างครับ
ที่ใช้ตอนนี้นะมี เพียวผง
อืม
ที่เป็นหลักเลยก็คือบำจะบำรุง
เพียว อืม
มันจะงามไวเห็นไว
อ่าเพียวผง
อืม แล้วก็ไอ้เพียวกู๊ด
อ่าเพียวกู๊ด
เออกันไอ้เนี่ยไอ้พวกไอ้เนี้ยโคนเนี่ย
อ่าลดโคลนลดดิน
มาใช้เนี่ย เออ
อ่า
ลดโคน
แล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็ไอ้นี่เพียวไอ้
มีเพียวเวิร์กไหม
ไอ้ที่ไอ้ที่ช่วยขยายเพียวอะไรขวดสีฟ้าฟ้า
เพียวพาวเวอร์
เออนั่นแหละ
มาพลังทรี in one
<laughs> จำชื่อไม่ได้
คือมีเยอะมีเยอะเรามีหลายสูตรหลักๆคือใช้ประมาณนี้
เออมีเยอะ เออเออใช่แค่นี้เออ
แล้วผสมยังไงอัตราส่วนยังไงอะครับพี่
ก็ถังนึงใส่สองซอง
อืม
เพียวผง
ทางนึงไม่กี่ลิตรอะน้ำ
สองร้อยลิตร
อืม
ใส่สองซอง
ครับ ก็ตามที่ข้างซองบอกด้วยปะ
อ่า
ก็ผสมอย่างนั้นเลยแล้วมาฉีดเองไหมครับ
พ่นเอง
พ่นเองเลยใช่ไหมวิธีการพ่นนี่คือพี่พ่นจากไหนจากใบลงมา
ทำเองทุกอย่าง ก็ต้องพ่นจากยอด
อ่า
พอพ่นพุ่งเข้าไปก็มันก็กระจายลงข้างล่าง
ตกลงมาโอ้มันก็ได้หมดเลยนะ
อ่าถ้าถ้าพ่นดอกก็ต้องพ่นข้างล่างขึ้นข้างบน
อ๋อช่วงมีดอกแล้วครับเพราะอะไรครับ
เออ เพราะมันจะมีไอ้พวกไอ้ ลายแดงเพี้ยไฟ ช่วงช่วงดอกช่วงดอกจะบานอ่ะ
จะอยู่ตรงช่วงดอกด้วย อ๋อ
อ๋อต้องพ่นข้างล่างขึ้นไป ให้มันโดนไอ้ดอกให้ไอ้ หมวกมันอ่ะหมวกทุเรียนมันร่วงด้วย
ครับ อืมแล้ว
ตอนมันบานอ่ะ
เวลาที่มันมีดอกแล้วมันมีเพี้ยเพี้ยหรือพวกแดงๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้อะไร
เขาเรียกเพี้ยไฟมันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยหัวจีบ
หัวจีบคือไม่ไม่สวย
หัวไม่สวยอ่ะหัวหงิก
อ๋อ
<laughs> เหมือนคนหัวหงิก
เวลาไปขายก็ไม่ได้
หัวหงิก ได้แต่ราคามันไม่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 อืม
ไม่ดีเพราะถือว่าไม่สวยแล้ว
เออไม่สวยคือไม่สวย
อืมถ้ากับปกติ
ก็จะเอาไปพวกแกะเนื้อไปห้องเย็นพวกเนี้ย
ได้
พวกหัวหยิกเนี้ย
อ่าแต่
เออหัวจีบอ่ะเขาเรียกหัวจีบ
ถ้าถ้าขายทั้งลูกก็ต้องเอาสวย
ถ้าหัวสวยๆต้อง ไปเมืองนอกเมืองจีนไปไต้หวันพวกนี้อืม
ๆอืมแล้วตลาดไหนดีกว่ากันนะพี่ระหว่างตลาดไทยกับตลาดต่างประเทศ
ต่างประเทศดีกว่า <laughs> เออส่งอย่างเดียวเออต้องทำ
ส่งอย่างเดียวเลยเนอะ ส่งต่างประเทศแต่ก็ยังมีส่งในไทยบ้าง
ต้องทำให้สวยอย่างเดียวถ้าไปนอก
อื
ม
ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยฉีดพ่นนะฮะจากทางยอดลงมาถึงต้นด้านล่าง
อืม อืม เออ
แต่ถ้าช่วงไหนเขาติดดอกอยู่ฉีดย้อนขึ้นไป
อืม เออ
ป้องกันพวกเพลี้ยนะหรือว่าพวกแมลงต่างๆด้วยจะทำให้เวลาลูกมันติดออกมาแล้วมันโตมันจะสวย
เออ อืม สวย
กี่วันที่ใช้แล้วเห็นผลเลยก่อนหน้านี้มันก็คงจะมีต้นโทรมใบหงิกใบไม่สวยบ้างล่ะ
อืม เจ็ดวันเนี่ยน่ะเห็นผล
เหรอ เจ็ดวันเลยเหรอฮะ
อ่า
คิดว่าเร็วไหมเจ็ดวันเนี่ย
เร็วดิ
ปกติมันต้องกี่วันนะถ้าใช้ของตัวตัวอื่นหรือทั่วๆไป
โอ้อย่างใส่ปุ๋ยนี่ไม่ ไม่เห็นผลนะไม่รู้มันจะได้กินหรือไม่ได้กินเราไม่รู้
เออ
เออใส่ใส่ไปกับรากเนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่ามันจะกินหรือเปล่าก็ใส่ไปอย่างนั้นน่ะ
ใส่ไปไม่เห็นก็ใส่อีก
ก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าใช้เพียวนะ
อืม
ผสมน้ำ แล้วราดโคนนะเออมันจะแตก
อืมยอดมันแตก
แตกเลยยอดนี้พุ่งทันตาเลยแหละเออ
เหรอแล้วแล้วพวกใบพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเนี่ยเนี่ยสมมติอย่างเงี้ย
อ่า
พอเนี่ยสมไปแก่ๆเนี่ยนะถ้าผสมเพียว
ครับ
ตักน้ำราดโคนผสมน้ำละใส่โคนเลยนะ
อืม
ต้นแล้วก็ป๋องป๋องป๋อง
ครับ
ยอดนี่แตกใบแตกออกมาแบบนี้เลยเนี่ยเออ
ทั้งหมดนี่คือภายในเจ็ดวัน
เออ
มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงแสดงว่าพี่อยู่กับทุเรียนมาพี่เห็นอยู่แล้ว
เออ เห็น <laughs> ยิ่งทุเรียนรุ่นๆนะทุเรียนรุ่นๆทุเรียนสาวๆเพิ่งปลูกใหม่นะโอ้โหที่ที่ปากปากกล้วยเนี่ยนะที่ปลูกไว้ใหม่ปากกล้วยนะโอ้โหเออ
พอแบบว่าเริ่มเข้าแบบเข้าสู่ในช่วงเจ็ดวัน อ่า ยิ่งขึ้นเลย ครับทางนู้นเนอะ โหยิ่งขึ้นยิ่งแตก
แตก ยาวอย่างนี้งี้เลย
แล้วอย่างนี้ถือว่าดีไหมพี่
ก็ดี
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> ดี
แล้วแล้วถ้ามันไม่ดีคือไงมันจะเป็นใบหงิกใบดำ
เออใบไม่สมบูรณ์ใบจะเหลืองที่ใช้รถนี่ใบนี่ดำสมบูรณ์
อื ม อืม เท่ากับว่าเจ็ดวันนะคุณผู้ชมฮะพอได้ใช้เพียวผสมไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
นะฉีด พ่นกันไปเนี่ยแป๊บเดียวเจ็ดวันเห็นผลเลยไหมฮะ
อืม อืม เห็น
พอมันเห็นผลแล้วในฐานะที่พอสั่งมาใช้รู้รู้สึกยังไงฮะ
อ่าก็ดีใจ <laughs> ภูมิใจ
ดีใจ
<laughs> สั่งมาแล้วก็ได้ดีถ้าของดีก็ดี
อืม เนอะมันได้ของดีก็ดีก็ทำให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่สั่งมาจนถึงครั้งนี้
เออ เออ อืม
สามปีกว่าแล้ว
เดี๋ยวสั่งอีกเนี่ย
เดี๋ยวสั่งอีกเดี๋ยวนี้มีมาให้ด้วย
<laughs> เออ
อ่า อ่ะแต่เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในช่วงหน้ากันนะว่า
เดี๋ยวตัดแล้วก็ บทลูกเดี๋ยวก็สั่งเนี่ยชุดใหญ่แล้วชุดใหญ่เลย
เออเนี่ยดีเลยนะพอมันใช้ดีแล้วสั่งต่อมาเรื่อยๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราค่อยมาพูดต่อกันนะว่าใช้แล้วเนี่ยนอกจากที่มันดีมันดียังไงแล้วมันเห็นผลเปลี่ยนแปลงไงบ้างช่วงนี้เบรกแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ใช้เพียวแล้วชอบทันทีล่ะ ทั้งถูกทั้งดีแล้วไม่ต้องมีเครือข่าย อย่างเดียวนะ ที่เพียวตั้งใจอ่ะคืออยากให้เราอ่ะได้ใช้ของดี ต้นทุนลดลง
ปุ๋ยพอพ่นเพียวแล้วไม่ได้ใส่เลยนะ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
มันงามดีถูกใจ แล้วก็ลูกลูกมันติดไม่ค่อยร่วง
สรุป
ปีไอ้อย่างนี้ต้องเพียว เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
เพียวเวิร์ก work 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 เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสอง
โคตรงามเลย
ปีนี้ป้ากะว่าได้เกณฑ์กว่าเยอะ
ดอกมันจะติดเยอะมาก
ผลผลิตดีสูง
สับปะรดก็ตาสวยได้น้ำหนักดี
มาใช้เพียวมันจะเร็วมันจะออกเร็วฝ่า
เพียวเวิร์กประกอบไปด้วยสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ฮอร์โมนพืช เพียวเวิร์กช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพและปริมาณดีขึ้นได้อย่างแน่นอน ข้าวรวงใหญ่รวงยาวเมล็ดเต็มได้น้ำหนัก ผลไม้ติดดอกติดผลดีขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงขยายขนาดสีสวยรสชาติอร่อย มันสำปะหลัง ระเบิดหัวใหญ่ยาวหัวเยอะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้ง อ้อย ช่วยให้ปล้องยาวใหญ่เพิ่มค่าความหวาน พืชผักต่างๆช่วยย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยวช่วยทำให้น้ำหนักของผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียวครับ
อย่างนี้ต้องเพียว
อย่างนี้ต้องเพียว
ถ้าคุณอยากเป็นเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จต้องลองเพียวเวิร์ก work แน่นอนเพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสอง โปรโมชั่นชุดบำรุงจัดหนักติดดอกออกผลดีเพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสอง สองขวด พร้อมกับเพียวผงตัวเดียวอาหารพืชครบห้าซองปกติราคา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทลดเหลือ สองพัน บาทเท่านั้นแถมฟรีเพียวพาวเวอร์เพิ่มพลัง three in one จำนวนหนึ่งขวดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับรีบเลยของแถมมีจำนวนจำกัดสนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือ ไลน์ แอดเกษตรเพียว สนับสนุนโดยเพียว นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย
กำไรทั้งปีไอ้อย่างนี้ต้องเพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เยว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมี เห็นผลเร็วดี อย่างนี้ต้อง
คุณผู้ชมครับเดินมาแล้วก็เจอลูกมันตกอยู่ก็เลยถามพี่หมูว่ากินได้หรือเปล่าพี่หมูบอกว่า
<laughs> ยังกินไม่ได้
อ่ะกินไม่ได้ทิ้ง <laughs> ทำไมมันตกมาพี่หมู
<laughs> มันสลัดไง
เหรอมันเป็นปกติของเขาอยู่แล้วเหรอครับ
อืม เป็นปกติ
อืมคือบางทีถ้าลูก
อืม สลัดเพื่อให้โตไง คือว่าเอาแค่ที่เขารับไหว
ลูกมันเยอะไปมันก็ต้องสลัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยจากด้านบนมองไปโอ้โหทำไมมันต้องใช้เชือกผูกงั้นน่ะ
เออ สลัดเลยอืม <laughs>
ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกิ่งฉีกกิ่งหัก
แสดงว่ามันเยอะเนาะ
อืม
นะฮะถือว่าเยอะมากฝั่งนี้คุณผู้ชมเนี่ยถ้ามองไปไกลๆเนี่ย ก็จะเห็นว่าทุกต้นเนี่ยออกกันหมดเลย
อืม
นะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงแรกที่รู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันได้ยังไงอะพี่
ก็ดูทีวีไง
ดูทีวี
ดูทีวี
ดูทีวีอย่างเดียวเลยเหรอฮะก็คือเปิดไปเรื่อยๆ
เปิดไปเรื่อยๆกดไปดูไปเรื่อยเออ
แล้วก็เห็นว่าแบบพาไปสวนนู่นไร่นี่
อ่า
แล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งเพียว
อยากลอง
อยากลอง
ชอบลอง <laughs> ก็เห็นโฆษณาว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เอ๊ะจะเชื่อดีไม่เชื่อดีเนาะลอง
ทำไมถึงคิดว่าชอบลองอ่ะพี่ อืม อืม
ตัดสินใจลองมาจะดีอย่างที่พูดหรือเปล่า
เออแสดงว่าเห็นปุ๊บอยากลอง
<laughs> อยากลอง
ก็เลยสั่งมาลองเลย สั่งมาลองปุ๊บตอนที่สั่งนั้นเป็นชุดไหน
เนี่ยเพียวผงกับเออ เพียวอะไรสั่งมาทั้งชุดเลยชุดเพียวหนึ่งเพียวสอง
อื ม อืม
แล้วก็เพียวผง
อืม
แล้วก็แถมเพียวเอ็กให้
ครับและคิดไหมว่าตอนที่เห็นในรายการเอ้ยมันพูดจริงหรือเปล่านะทำไมแบบไปนู่นไปนี่เขาใช้แล้วดกใช้แล้วสวย
ก็คิดอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คิดอยู่มันจะจริงหรือเปล่า
เออ อ่า
เออ
ก็เลยขอสั่งมาลองก่อน
เออลองสั่งก่อนว่าเราใช้ตัวอื่นใช้เคมีมาหลายตัวแล้วแพงๆแล้วก็เอ๊ะเลยลองตัวนี้แพงหน่อยก็ยังไงก็ลองดูอีกที
อืมแสดงว่าแต่ก่อนเขาใช้เคมีเยอะเหมือนกัน
ใช้แต่ก่อน
แต่ก่อนใช้ประเภทไหนบ้างอะพี่
โอ้ใช้ทุกตัว ตัวไหน
ฮอร์โมนก็ใช้
ฮอร์โมนพวก อะไรล่ะพวกอาหารเสริมแคลเซียม
อืม อืม
โบรอนอะไรจะ
มีแคลเซียมด้วยโอ้โหต้นไม้มีแคลเซียม
โบ โบเล่นเดียวสังกะสี
โอ้โห
แมงกะนิดอะไร <laughs> สารสารพัดอะ
เอาหมดเลย แล้วพวกแบบว่าสารเร่งโตเร่งหวานใส่ไหม
ไม่ได้ใส่อ่ะมันจะมี
ไม่ใส่
เร่งสี
อืม
จะมียาเร่งสีไอ้ทุเรียนเนี่ยจะทำให้เนื้อเหลืองเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่ไม่ดี
ม พวกยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมด
บางคนเขาจะทำเอาราคาไง
อืม
ต้องการตัดชิงราคาเร่งราคาราคาแพงก็จะ
อืม
ทุเรียนใกล้จะแก่ก็จะฉีดสีบางคนก็ใส่ปุ๋ยเร่งสีมันมีหลายอย่าง
ครับ แสดงว่าแต่ แต่ก่อนคือพี่หมูเอาหมด
เอาหมด
ใส่หมดคือต้องเป็นคนประมาณแบบนี้คือใครว่าดีเอาหมด
<laughs> ตัวไหน เออตัวไหนดีก็ใช้ตัวลองเขาว่าดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี
อืม แล้วพอแล้วพอสั่งมาใช้มันเห็นผลไหมอะของพวกอื่นอะ
ก็ฉีดไปแล้วก็ทำไงเห็นผลไม่เห็นผลก็ต้องฉีดไปแล้วก็ต้องไป
พอสั่งมาแล้ว
เออก็ต้องปล่อยเลยทำเลยไม่ดีก็เปลี่ยนตัวใหม่
เหรอ แล้ว อื
เนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไง
ม แสดงว่าใส่ทดลองไปเรื่อยๆ
อืม
เนอะแล้ว
ตัวตัวไหนดีก็ใช้ตัวนั้นตลอดไง
อ
ตัวไหนไม่ดีก็เออตัวนี้ไม่ดีลองไปแล้วก็ปล่อยไปฉีดไป
ืม เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ลองนี่มันก็ต้องเสียเงินเยอะสิพี่
เออ
ใช่ไหม แล้วถ้าเทียบกันอะแต่ก่อนมันใช้เงินในการซื้อพวกยาปุ๋ยฮอร์โมนอะไรต่างๆเงี้ยเยอะน้อยไหมเนี่ย
โอ้เป็นแสนแสนกว่า
หรอ พอเรามาสั่งเพียว
เออ
มันประหยัดไปได้เยอะกว่ากันไหมพี่
มันก็ประหยัดนะปุ๋ยพอพ่นเพียวแล้วไม่ได้ใส่เลยนะ
ก็คือลดไปเลย
ลดไปหยุดปุ๋ยไปนานๆถึงจะใส่ครั้ง
พอมีเพียวมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เคมีลดลง
เออ
หรือยาต่างๆฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันลดลง
ลดลงหน่อย
มันก็ถือว่าประหยัดไหมล่ะพี่
ประหยัด
คุ้มค่าไหม
คุ้ม
คุ้มค่า
คุ้ม
พูดต้องเสียงดังฟังชัดนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ยิน
<laughs> ต้องคุ้ม
<laughs> คือคืออยากให้รู้ว่าคุ้ม
<laughs> พูดดังๆหน่อยคุ้ม
เออแค่คิดดูสิว่าเสียเงินค่ายาต่างๆเนี่ยเป็นหลักแสน
อืม อืม อืม
อ่ะถ้าลดไปครึ่งหนึ่งก็ยังดี
อืม
ถูกไหม
อืม
แล้วก็มาใช้เพียวเพียวชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาทเองแล้วมันก็ใช้ได้ต้องหลายไร่อ่ะเรื่องผสมน้ำก็ได้ต้องหลายลิตรน่ะเป็นหลายร้อยลิตรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
อ่า อืม อืม
มันก็ถือว่าคุ้มค่านะ
คุ้ม
แล้วถ้าถามพี่เองว่าคิดว่าความคุ้มค่าเสียเงินซื้อเพียวไปแล้วมาใช้เองเห็นเองคุ้มค่าไหมล่ะ
คุ้มใช้ซื้อได้ดีก็คุ้มไง
อ่าสั่งแล้ว
<laughs> ได้ของดีก็คุ้มอ่ะ
สั่งมาแล้วกี่ปีนะ
ประมาณสี่ปีได้มั้ง
สี่ปีให้เวลาเป็นคำตอบแล้วกัน <laughs> จากคนที่ชอบลองแบบพี่หมูถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆแต่ใช้เพียวมาถึงสี่ปีอ้าวดีไม่ดี
<laughs> เออเออ เออ เปลี่ยนไป ดี <laughs> มันงามดีถูกใจ
ลองดู
ไม่รู้ว่าลูกลูกมันติดไม่ค่อยร่วง
สรุป สรุปให้ฟังหน่อยสิพอใช้เพียวแล้วอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างอ่ะอย่างเช่นใบ
ใบดี
ดี
งามใบเขียวใบตั้ง
อืมแตกยอดดี
แตกยอดดีอืม
พวกแมลงต่างๆล่ะฮะเพี้ยลาเองเชื้อต่างๆ
ก็เพี้ยไฟเหมือนกันทุเรียนถ้าการหัวจีบนะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นเพี้ยไฟ
แล้วพอใช้เพียวก็คือเห็นว่ามันลดลง
ลดลง
นะแมลงไม่ค่อยมาสุดท้ายเลยผลผลิตตอนใช้เพียวกับหลังใช้เพียวอันไหนมันออกผลเยอะกว่ากัน
ดี ใช้เพียวเยอะกว่าที
มันเยอะกว่าขนาดไหนพี่
โอ้ย
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยดิว่าไงมันขึ้นทุกกิ่งทุกช่อหรือยังไง
ก็เนี่ย ดู <laughs> ออกไม่ไม่ร่วงไม่ค่อยร่วงอ่ะ ติดเต็มเลยอ่ะ
อ่า
แต่งไม่ไหวอ่ะ
อืม แต่งไม่ไหวติดเต็ม
อืม
แสดงสรุป
ต้นหนึ่งก็ดูนะก้านยาวต้นนู้นมีสองรุ่นออกสองรุ่น <laughs> เป็น เพียบเลย
<laughs> แสดงว่ามันเยอะมากจนแต่งไม่ไหวแล้วมันก็ขึ้นเยอะมาก
เยอะเยอะ เออ อืม
เอางี้ดีกว่าก็สรุปทั้งหมดเลยก็คือว่าประทับใจ
ประทับใจ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจครับ
คุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่าครับ
ลดต้นทุนไหมฮะ
ลดครับ
ประหยัดไหมครับ
ประหยัดครับ
และผลผลิตเพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับ
เพราะฉะนั้นคุ้มค่าแล้ว
คุ้มค่า
และจะเปลี่ยนใจไหมฮะ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนใจนี่นะคุณผู้ชมนะเห็นไหมฮะว่าใช้แล้วมันเห็นผลที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้แต่ว่าวันนี้ครับบาสและรายการ
<laughs> อืม อืม ครับ
มีของที่ระลึกมาให้ด้วยเอาไปใช้ต่อ
ครับ ครับ
ตรงไหนมีปัญหาหรือว่าตรงไหนยังไม่ดกไปฉีดใช้ต่อเลยแต่ไม่ได้มาคนเดียวนะมีดรเพียวเคยเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
เคยเห็นดรเพียวไหม
คนไหน
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับกำลังมานู่นวิ่งมานู่นแล้วคุณพี่เรียกหน่อยพี่หมูเรียกดรเพียวหน่อยเร็ว
ดรเพียว
ดรเพียวดรเพียววิ่งเลยเร็ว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 นี่ มาแล้วมาแล้วนี่เอาของมาให้คุณลุงด้วยอ้าวให้ก่อนเลยนี่
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวขอขอบอกคุณลุงก่อนนี่ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ที่นำมาให้เนี่ยก็คือมีเพียวกู๊ดพลัสนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ใช้อยู่แล้วเนอะมันก็ช่วยทำให้ลำต้นแล้วก็ตัวดินแข็งแรงด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นนี่เลยเพียว
ใช่ครับ ครับ
X นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีเพียวผงด้วยเพิ่มผลผลิตแล้วก็ดูแลพวก
ครับ
กันศัตรูพืชแมลงต่างๆนะครับและนี่เลยกับเพียวพาวเวอร์พลัง
ครับ
ทรี in วัน นะไม่ว่าจะเป็นการปรับค่าน้ำนะฮะให้มันมีความเป็นกรดเป็นด่างเป็นกลาง
ครับ ครับ
นะหรือว่าจะควบคุมไข่หนอนแล้วก็แมลงแล้วก็ดูดซึมได้ไวแบบนี้นะก็ถือว่าอันนี้คุ้มค่ามากๆให้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวฝากดรเพียวก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้มากๆเลยก็คือว่าคิดว่าทั้งหมดของปีนี้หลังจากใช้เพียวไปแล้วเนี่ยเราจะขายได้เงินกี่บาทครับ
ครับ ปีนี้นะ
ปีนี้ครับคำนวณก่อนเลยฮะ
มันอยู่ที่ราคาเออถ้าราคาดีก็ได้
เออ
เป็นล้าน
โอ้แต่ถ้าแบบราคากลางๆได้กี่บาทครับ
ประมาณหกเจ็ดแสนอ่ะ
หกเจ็ดแสนแต่ลงทุนไปลงทุนไปเท่าไหร่
แสนกว่าบาท
โอ้โห เป็นกำลังใจให้เกษตรกรนะลงทุนแสนกว่าบาทแต่ได้กลับมาเกือบล้านบาทนี่ที่สำคัญคือลดต้นทุนการผลิตนะฮะ
ครับ ครับ
ก็โดยใช้เพียวนั่นแหละครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูมากๆนะครับนะที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับสุดท้ายนี่เพียวพาวเวอร์พลัง
ครับ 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 ครับ
ทรี in วันนะครับนี่ถืออย่างนี้เลยนี่อ่ะมองกล้องเลยฮะ
ครับ
และถือไว้นะครับพี่หมูครับถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาเอาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาให้ลองจะใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไงครับ
อย่างนี้ต้องเพี้ยวอย่างนี้ต้องเพี้ยวอย่างนี้ต้องเพี้ยว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ทุกถูกแล้วก็เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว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 ต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว